สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มารีวิวปืนแก๊ปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ผมรีวิวไป อี พี หนึ่งนะครับ เออนี่ปืนแก๊ปเก่า พังแล้วด้วยนะครับ มันพังแล้ว อันนี้ด้วยนี่ เออผมแค่เอามันออกเฉยๆนี่ ส่วนอันนี้คืออันใหม่นะครับ เปรียบเทียบกันเฉยๆผมใส่กระสุนไว้อยู่นะครับ นี่ รุ่นใหม่ อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ เออ ส่วนอันนี้สิบบาทนะครับ ถูกมากราคานะครับ ถูกมากเลย เออ ผมมีลูกกระสุนอยู่ปืนเนี้ย แต่มีลูกเดียวแล้วก็มีเอ่อปลอกมันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาก่อนปลอก แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ปกติปลอกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับปลอก นี่ นี่นี่นี่นะไอ้ดำตาลนี่แหละ นี่คือกระสุนมันลูกแก๊ปนะครับ ลูกแก๊ป มีเอ่อเจ็ดนัดนะครับเจ็ดนัด ผมก็เก็บไว้นี่เป็นหลักฐาน เออ ผมจะยิงนาก่อน ผมจะยิงไว้นา เออ เก็บไว้ เออ แล้วเรามาดูวันนี้ต่อ นี่ อันนี้คือพังแล้วแต่มันยังลั่นอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ มันจะยังลั่นอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็รุ่นเดิมนะครับนี่ ในกล้องไม่เห็นหรอกมั้งนี่ เออ นี่ ในกล้องอาจจะไม่เห็น เออ ทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าทุกคนน่ะหักแบบนี้ลงมาเลยหรือใช้จุดตรงนี้ดึงแล้วมันออกมาน่ะ ทุกคนใช้กันยังไงครับ บอกผมด้วยนะครับ เออสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ขออย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้ถึงหนึ่งแสนนะครับ ขอบคุณครับ